ผม comeback in real แค่นั้นละ
เฮ้ยงูพี่งูเจอแล้ว
ถ้าใกล้สถานีเราไปรอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
กูปาไฟ
อ้าวรอเฮียอะไรล่ะ
โอ้โ
ใส่งูเลย
อ้าวเผา
ห
แหละไอ้สัตว์เผาไปซะ
ไปเด้
เผาไปซะ
เผาไปเด้รออะไรล่ะ
เผาไปซะ มึงไม่รู้หรอกว่าการปาไฟใส่
ไอโดมึงขึ้นมามึงก็ได้กินย่างงูเลยพี่ปาพี่ปารอแล้ว
ขอบคุณมากพี่
ตัวนี้ใช่ไหมนี่ที่กัดกูนี่
เรียบร้อยเป็นกล่องเออเด้เพื่อนเอ๋ยมาเด้กินกิง
อ้าว อ๋อแนวไหนนอกบัดเนี่ย
อีงู
อ้าวพี่ไก่เอาแล้วเอาแล้วพี่ไก่มินพี่ไก่มินแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่จีหอยไง
อ๋อ
ไก่ได้นะไก่ไก่ได้นะได้นะไก่นะ
พี่ ไอยพี่รุ่นเดียวกัน
ไก่จะเล่นใช่ป่ะ
ไม่อย่าลืมพาตาไปหาหมอด้วยนะหนูกลัวตา
ไหมพี่พี่รุ่นพี่รุ่นเดียวกันไหมหรือห่างกันกี่ปี
โอ้ตามที่ตามหลักพี่ต้องเรียกพี่ไก่ว่าน้าเลยนะเว้ย
เจ็บคอ ได้ครับได้
จริงไหมนะน้าเลยเหรอ
แล้วก็มาเหยียบจุดนี้
เอาอย่าเพิ่งไปเหยียบ
เอาเอาเรียบร้อย
อ่านแหละ
ไอโดยังไม่
เอ้า
เอาโด
มาเลย
ไอโด
อ๋อไม่เป็นไรมันขึ้น
ไอโดมึงโดนทิ้ง
โอ้
ตรงนั้นพี่
มันขึ้นได้มันมี
มันมีปุ่มขึ้นอยู่โด
ทัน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 
มัน
มาถ่ายตรงนี้นะ
ทันอยู่แล้ว
มันมันขึ้นได้มันขึ้นได้มันขึ้นได้
มาถ่ายตรงนี้มีปุ่มขึ้นอยู่ ปอบเฉาเอ้ยเขาถามงูอยู่ในนี้ก็ยังไม่เหยียบปับเลย
กูก็ปาไฟใส่มึงนั่นแหละไม่ปาใส่
ชีวิตต้องโดนทำลาย
นี่เผา เผา
ไอ้ตรงแขนมันจะมีลูกตาพี่แรกๆอ่ะ เออ
โอ้โอ้โอ้นั่นไง
เฮ้ยใครยิงแขนมันนะแขนมันอ๋อแขนมันแตกเลยนี่หว่า
โดนพายุเหินหาว
ใช่เนี่ย ยิงยิงยิงต้องยิงตามไอ้นี่เลยพี่อืมจะล็อกไง
ต้องยิงตามจุดเป็นแสงเรืองแสง
เอาเฮ้ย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 อ้า บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บ แม่งยิงยิงไม่หามันก่อน เอาเฮ้ย
อย่าว่า เออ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 
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย
เออพี่
เชี่ยเกือบตาย เกือบตายพอดีไก่เอ้ย
มึงอย่าปล่อยพลังนะขอร้อง
อุ้ยเหี้ยแม่งตายพอดีผมเกือบตายแรงยังวะ
เฮ้ย
ไปโดนอะไรมาพี่
เนี่ยชุบด้วย
เอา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 วงวง
ยังมีระเบิดยังยังมีระเบิดอยู่เออตรงนี้มี
วง
Barrett ด้วยแล้วก็ ปืนศูนย์เจ็ด
เชี่ยแล้วเมื่อวานผมตายเพราะอี
บอกว่าให้
อีบอสเนี่ยด้วย
บอกว่าให้กินยาน้ำเยอะๆแกก็ไม่ฟัง
โอ้ผมกินจนเต็มหลอดโอ้โห
ว่ามันต้องโดนทำลาย
ไม่มีรถมา
มีรถมา
ไม่มีรถมาบนหัว
หมดไหมพี่เอ็ม
มันโดดตก
ไม่ไม่
แม่งจะจ่อยังไม่ร่วง มามาพี่ไก่ไหม
มันหมดปะวะพี่
ไม่รถมันหายไปไหนอ่ะ
รถจอดปะล่ะ
รถมันหายไปอ่ะเหมือน พี่ตามไปดูนี่มันมีซากรถมันอยู่ปะ
นี่ไงนี่ไง smoke smoke
เราไปเล่นหลังให้พวกนี้ยิงข้างบน
มันน่า มันน่าจะมาเต็มที่
เราลงไปเล่นหลังพี่ไก่
อยู่ใน smoke ใน smoke
ยัดระเบิดเข้าไปได้นะพี่ในสโมกอ่ะ ผมเอง เฮ้ยเจอละ ตายเลยตายเลย
เฮ้ย
ตายเลยปะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
หมดจริงดิ
ไอพี่ไฟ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 
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยมีรถมาข้างหน้าผม
ไอ้รถมา
โอ้ยเหี้ยโดนนัดเดียว
เข้าบ้านพี่อ้อมซ้ายพี่
อ้อมน้อยคือสนามมวย
ใครดู
จอดบ้าน
จอดปะ
สวัสดีครับพี่ดอนพี่ดอนสวัสดี
ตลบแม่งเลย
จอดจอดจอด
ครับ
ตลบแม่งเลยใครก็ได้ดูฝั่งนู้นเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้มันหนีไม่ได้หรอก
ติดต่อผู้ติดตามเจ็ดร้อยครับโอเคสวยครับ
จอดจอดชัวร์ปะเนี่ยพี่ไก่
เยี่ยม
พี่ไก่มั่วมันไม่ได้จอด
เสียงรถเสียงรถมันเงียบเสียงรถมันอ่ะไม่ได้จอดเหรอ
โอ้ไม่ได้จอด
มันจอดไม่ใช่เหรอเสียงรถมันเงียบไปเลยอ่ะ ได้ไงใครยิงใคร
โอ้โหกูยิงอะไรวะ
จบจบไปเอ้า
ลูกเขียวกูหมดไงแล้วปัญหา ปัญหาเกิดไง ริมน้ำริมน้ำโด ใครเล่นสไนวะ
ผม
มันเลาะริมน้ำมานะ ลูกเขียวหมด
หลังผมจะแตก
ทิ้งร้อยนัดแล้วกัน
สุดจัดเลยจ้า
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
เออแล้วตัวนั้นมันอ้อมไปไหนวะ
พี่ไก่ตรงนี้ไม่มีคนแน่นะผมโดนยิงหลังนะถ้ามีอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี แถวหัวสะพาน
โดนตัวแสดงว่าไม่แรงอย่างที่เขาว่า
ถ้าอีกนัดหนึ่งอ่ะมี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 ล่วงนะคิดว่านะ
อุ้ยมีรถขับผ่านมีรถขับผ่านเอ้า
สุดจัดประบอก จ้า ไอ้รถคันนั้นหรือเปล่าที่เรายิงหรือเปล่านั่นไง
แม่งดักรอเลยไอ้ตรงเนี้ย มีคนอ้อมไปข้างหลังพี่ไก่ หลังพี่อ่ะขึ้นขึ้นเขาไปปักกี้ จอดบ้านป่ะไม่รู้
ได้ยินเสียงละ
อ๋อตัวที่ตัวที่เล่นริมน้ำแม่งเอ้ยแอบเอาบักกี้กันได้
มาจอดไหนมาจอดไหน
สวยสวยสวยหลังยิงหลังยิงไอ้เวนมึงอย่ายิงกู
เอ้น้องพี่ เออหมด
ไอ้ตัวข้างหลังยิงกูมึงอยู่ไหนอยู่ไหนก่อน
เห็นหัวพานล่าสุดยิงอยู่แถวเนี้ยยิงอยู่แถวเนี้ย
อืม
ไปวิ่ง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 อยู่ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
แสดงว่ามันอ้อมฝั่งนู้นแน่เลยว่ะ
แกขอ mark หน่อยพี่
Watch out!
โหมันอ้อมล่างมันอ้อมล่าง
ฝั่งเรานะฝั่งขวาวงขวาวงขวาวงต้นไม้ขวาวงขวาวงต้นไม้ขวาวงใช่ใช่ใช่มันอ้อมได้ไม่ไกลหรอกวงแดกวงแดกวงแดก
อะไรวะ
เอ็มเล่นขวาไว้ขวาเห็นไว้
Marked a location.
แต่ซ้ายถ้ามันหนูมาซ้ายพี่ยิงช่วยได้
เดี๋ยวผมจะฉีกซ้ายไปให้ไกลๆเลย
มันต้องออกไปหาต่อต้องออกไปหาพี่เอ็มอ่ะ
สอง
เจอละ
เอ้า ขึ้นได้ไงอ่ะ ขึ้นได้ไงอ่ะ
ตายแล้วหนึ่ง
ไปหิน
เหลือตัวเดียวตรงนี้เลย
ตัวเดียวกระทะเลยกระทะเลยตัวเดียวกระทะเลย
ถามจริง
ไปเก่งซะแล้ว ตัวเดียวไป
อ้าวเฮ้ยตัวเดียวอยู่ข้างหลัง
อ่า เนี่ยสามชาติดิสามชาติดิ
เอ้า
โอ้โห
เอ้า
เข้าหัวไปเลย
เม้งเข้าไฮ
ไก่เขาติด
เม้ง
พี่ไก่ติดตามครบเดือนแล้วนะอุ้ยขอบคุณมากครับ
ไก่เขาติดตัวอยู่ตลอดเวลา